โอ้ที่นี่ปอกเปลือกด้วยเนาะ
ได้ฮะต้องปอกครับ
อืมต้องปอกเปลือกด้วยแล้วก็เสร็จแล้วปอกเปลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวทำอะไรต่อฮะคุณ
เอาไปลวกค่ะ
นำมาลวกนี่ลวกในหม้อนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเราลวกนานไหมฮะ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานเนาะ
ที่เด็ดแลกะเพราหนังกรอบใหญ่
อ่าฮะ
ซอสมะเขือเทศ
ครับ
ชีส
อ่าฮะ
กะเพรา
ครับ
หมึกแดง
อ่าฮะ
เตานี้ก็จะมีหนังกรอบ
อ่าฮะ
นมวานิลาแล้วก็ไบต์
ฝั่งนู้นน่ะเจ็ดบาท
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้สิบบาทครับผม
สิบบาท ถ้าฝั่งนู้นน่ะยี่สิบห้าบาทน้ำ <laughs> แตงกวาของเราหยิบฟรี ผักหยิบฟรีหมดเลย เหมือนกับเซเว่นเลย ตอนนี้เซเว่นไม่ได้ขายแล้ว
หมึกแดงครับ
เดี๋ยวเห็นร้านนี้อาจจะกลับมาขายก็ได้
พอมันถ้ามันร้อนมันมันปรับได้ปรับได้ถึงระดับเก้า
อืม ปรับได้ถึงระดับเก้าตอนนี้อยู่ระดับที่เท่าไหร่ครับพี่
ใช่ เนี่ยระดับเก้าคือเตานี้จะเร่งใช่อันนี้คือว่าสุกพอสุกบ้างแล้วก็จะปรับระดับลงมาความร้อน
อันนู้นเก้า อืมอันนี้สองระดับสองโอเค
ใช่
เกือบทุกวันเลยอ๋อแล้วเป็นไงรสชาติเป็นไงบอกกันนิดนึงอร่อยไหม ราคาเป็นไงราคา ราคาถูกด้วยอืม
อร่อยเกินคาด
แล้ววันนี้พี่บัวแถมขี้ไม้ฮะ ไม่แถมเลยพี่บัวทำได้ไงเนี่ย <laughs>
ไม่เป็นไรนะขาประจำยังบอกไม่เป็นไร
เออ ตอนนี้ก็เติมกันเรื่อยๆครับผม
เปิดบริการตั้งแต่บ่ายสามโมงครับถึงสองทุ่มครึ่งทุกวันครับอาจจะมีวันหยุดบ้าง
อ่า โอเค
รับประกันความอร่อย
ครับผม
ไส้กรอกตามกระแส
โอเค มาดูกันครับผม สวัสดีกันเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่ ตลาดโต้รุ่งน้ำพุมหาชัยครับผม ตอนนี้อยู่ บริเวณหน้าโรงเรียนสคนครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนี่เลยมาแนะนำร้าน สโมกกี้ไบท์ ตอนนี้ลูกค้ากำลังลุมเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่กำลังลงกันเรื่อยๆเลย ทางร้านก็มีซอสให้เลือกหลายอย่างแม่ค้าสวัสดีครับ มีซอสอะไรบ้างบอกกันนิดนึง
มีชีสค่ะ ซอสพริก มะเขือเทศ มายองเนส แล้วก็มัสตาร์ดค่ะ
โอเคอันนี้ ให้ลูกค้าแบบบีบกันเองเลยนะฮะ
ทำไม เติมไม่อั้น
อืมเติมไม่อั้นอันนี้เป็น ร้านของลูกสาวพี่บัวนะนี่ นี่นะฮะเขาอยู่ข้างๆร้านพี่บัวเลยพี่บัวกาแฟโบราณ เลิกเลยจ้า
ด้านนี้เลยครับ ใส่ก่อน เตา
มีอะไรบ้างเนี่ยพี่บัว
เตานี้สิบอันนั้นสามชิ้นยี่นี่ทีเด็ดเลยกะเพราหนังกรอบใหญ่
อ่าฮะ
ซอสมะเขือเทศ
ครับ
ชีส
อ่าฮะ
กะเพรา
ครับ
หมึกแดง
อ่าฮะ
เตานี้ก็จะมีหนังกรอบ
อ่าฮะ
นมวานิลาแล้วก็ไบต์
ฝั่งนู้นน่ะเจ็ดบาท
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้สิบบาทครับผม
สิบบาท ถ้าฝั่งนู้นน่ะยี่สิบห้าบาทน้ำ <laughs> นี่เติมกันเรื่อยๆเลยอันนี้เตาไฟฟ้าแพงไหมเนี่ยพี่บัวเดี๋ยวบอกกันนิดนึง
<laughs> ครับ ก็ก็พอสมควรหน่อย
ประมาณกี่พันฮะ
ไม่รู้ว่าเด็กๆเขาไปซื้อกันมาใช่
อืมเด็กๆนะ ขอเสียงเด็กๆหน่อยกี่พันนะเนี่ย
นี่ห้าพัน
สี่สิบ <laughs> ราคาของไม่ใช่ราคาเตา
อันนี้เฟ้นแล้วเฟ้นได้คุณภาพที่ว่าขายดีแล้ว
อืมอันนี้เราเลือกมาแล้ว
เลือกมาแล้ว
คือว่าเป็นตัวที่
ก็คือว่าลงลงตัวสุดใช่ขายดีสุด
ตัวที่ว่าขายดี
ขายดีทุกอย่างใช่
ตัวไหนขายไม่ดีนี่เรา
เราไม่เอามา
เราไม่เอามาแล้วเราขาดทุน
อ่าคุณภาพ
<laughs>
เน้นคุณภาพ เลือกก่อนได้จ้า
เลือกก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ อันนี้สีแปลกดีนะเมื่อกี้พี่บอกอะไรนะ
ยังยังกะเพรากะเพรา
กะเพรากะเพราหมูกะเพราไก่เนี่ย
ไก่
<laughs>
กะเพราหมูต้องมียี่สิบแล้วตอนนี้
ฮะยี่สิบห้าแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
ไข่ไข่อีกห้าบาท
ส่วนใหญ่บรรดาไส้กรอกก็จะเป็นพวกไก่อะผสมหมูก็นิดๆหน่อย
อืม ตอนนี้ลูกค้าเข้าเรื่อยๆ
ๆอ่า
ตอนนี้ขาย
ขายพร้อมพร้อมกับพ่อนั่นแหละสามโมง
วันไหน สามโมงทุกวันไหม
บ่ายสามโมงทุกวัน อาจจะมีวันหยุดบ้างนิด
อืมแล้วเลิกถึงกี่โมงนะเนี่ย
ๆก็สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณ
สองทุ่มครึ่งเนาะ ครับ อันนี้มันไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะ
ไม่ต้องเลย
มันแบบเทฟลอนเคลือบ
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอสุกแล้วเดี๋ยวเขาจะมันของเขาเองเห็นไหมมันจะมันมันเด้งเด้งของมันเอง
อืม อ๋อถ้า ว่าถ้าเวลามันสุกมันจะเกิดความมัน
ใช่หนังมันจะตึง
แหมงี้คนแก่คนแก่กินดีเนี่ย
กะเพรากะเพราอร่อย
<laughs> กินแล้วหนังตึงเลย
<laughs> หนังตึงเลย
ตอนนี้ลูกค้าเข้ากันเรื่อยๆเลย อยากได้ไงก็หยิบเลยมีสแกนไหมมีสแกนไหม
ใช่ มีครับด้านหน้า
มีสแกนด้านหน้าด้วยนะ
ใช่ครับ กะเพราอร่อยนะ
แตงกวาของเราหยิบฟรี
มีทุกอย่าง
ผักหยิบฟรีหมดเลย เหมือนกับเซเว่นเลย ตอนนี้เซเว่นไม่ได้ขายแล้ว
หมึกแดงครับ
เดี๋ยวเห็นร้านนี้อาจจะกลับมาขายก็ได้
อ่าหนังกรอบใหญ่ครับ นมวานิลานี้หนังกรอบเล็ก
อันนี้พี่เพิ่มสโมกกี้ไบท์เฉยนะคะไม่ใส่
แค่นี้นะครับ อ่า
เออสงสัยคนซื้อเยอะ
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องอาหลงฟู้ดดี้ด้วยนะครับกับรายการมาดูกันครับผม
ไอ้หยุดทำไมอะลูก
โปรโมทหน่อย <laughs>
เยี่ยม
ตอนนี้ลูกค้าก็ เลือกกันได้เลยซอสเรามีแบบเติมไม่อั้นเลยใช่ไหมพี่บัว
ไม่อั้นเลยครับ ไม่ให้ขาดตอน
อืมเอาแบบ ไม่เหมือนลอตเตอรี่หรือหวยนะอั้นอย่างนั้นไม่เอานะ
<laughs> อันนั้นอั้นอย่างเดียวเลยนี่ไม่มีอั้น
<laughs> มันใช้เวลานานไหมเนี่ยพี่บัวกว่าจะสุก
คือ คอลเลกชันแรกก็ เขาเรียกว่าอะไรลวก
ลวกก่อน
ลวกก่อนเพื่อเพื่อให้มันกระตุ้นความสุก
อ๋อ อ๋อ
แล้วพอลงเตามันก็จะเร็วขึ้น
โอ้ไฟใช้ประมาณนี้นะ
อ๋อใช่พอมันถ้ามันร้อนมันมันปรับได้ปรับได้ถึงระดับเก้า
อืม ปรับได้ถึงระดับเก้าตอนนี้อยู่ระดับที่เท่าไหร่ครับพี่
ใช่ เนี่ยระดับเก้าคือเตานี้จะเร่งใช่อันนี้คือว่าสุกพอสุกบ้างแล้วก็จะปรับระดับลงมาความร้อน
อันนู้นเก้า อืมอันนี้สองระดับสองโอเค
ใช่
โอ้ที่นี่ปอกเปลือกด้วยเนาะ
ได้ฮะต้องปอกครับ
อืมต้องปอกเปลือกด้วยแล้วก็เสร็จแล้วปอกเปลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวทำอะไรต่อฮะคุณ
เอาไปลวกค่ะ
นำมาลวกนี่ลวกในหม้อนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วเราลวกนานไหมฮะ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานเนาะ เมื่อกี้ก็ คือพี่บัวบอกไปแล้วว่าต้องลวกก่อนอืม
ลวกลวกอย่างเนี้ย ใช่ลวกให้หนังมันตึง
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปลงเตาอีกทีหนึ่ง
ๆใช่แล้ว
อืม นี่แกะ เคยเฉือนเอานิ้วไปไหมเนี่ย ไม่เคยนะอย่าเผลอนะนิ้วหาย นี่เราแค่เลื่อนมาข้างหน้าอย่างเดียว เพราะว่ามัน มันหมุนอัตโนมัติ แล้วตัวไหนออกดีสุดเนี่ยคุณแม่ค้า
จะเป็นสโมกกี้ไบท์ค่ะ แล้วก็
ตัวนี้ใช่ไหม
กะเพรา
เขาเรียกอะไรนะ
สโมกกี้ไบท์ค่ะ
สโมกกี้ไบท์แล้วก็ตัวไหนฮะ
ชีสแล้วก็กะเพรา
แล้วก็เป็นชีสแล้วก็เป็นกะเพรานะฮะ แต่ฝั่งนี้สิบบาทฝั่งฝั่งนู้นเจ็ดบาท นี่ราคาเขามีตามป้ายเรียบร้อย ทางร้านรับสแกนด้วย ทางด้านน้ำ ก็ออกกันเรื่อยๆนะฮะ
ขอบคุณมาก
ว่า
ว่าไงลูก
ป่าไม่มีอะไร หนูกลัวลืมชื่อเฉยๆก็เรียก
อ๋อโอเค ไม่ใช่ปัญหา วันนี้แค่นี้เลย
เนี่ยค่ะสัมภาษณ์เลยค่ะประจำ
อันนี้ขาประจำเลยฮะ
ขาประจำ
น้องมาร้านนี้บ่อยไหมฮะ
เออ
ไม่บ่อยแต่ซื้อทุกวัน
เกือบทุกวันเลยอ๋อแล้วเป็นไงรสชาติเป็นไงบอกกันนิดนึง อร่อยไหม ราคาเป็นไงราคา
ถูกนะ
ราคาถูกด้วยอืม
อร่อยเกินคาด
แล้ววันนี้พี่บัวแถมขี้ไม้ฮะ
ไม่แพง
ไม่แถมเลยพี่บัวทำได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรนะขาประจำบอกไม่เป็นไรนะ
อันนี้เดี๋ยวบอกต่อเพื่อนๆมาหน่อยนะ
หนูบอกเพื่อนทุกคนเลย
นี่บอกทุกคนเลย เยี่ยมเลย ตอนนี้ก็เติมกันเรื่อยๆครับผม
เอาเอา เต็กลวก เปิดบริการตั้งแต่บ่ายสามโมงครับถึงสองทุ่มครึ่ง ทุกวันครับอาจจะมีวันหยุดบ้าง
โอเค
รับประกันความอร่อย
ครับผม
ไส้กรอกตามกระแส
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาดูกันครับผม